วันนี้เราก็เดินทางตอนเที่ยงวันนะเดินทาง ไปตามถนน โครงการหมู่7หมู่8บ้านลำโพ นะครับอันนี้ใช้สปีดความเร็ว3x3นะครับ แล้วก็ ข้ามคลองลาคอน แล้วก็ผ่านโรงเรียนสุเหร่าลาคอน แล้วก็มัสยิดนะครับ ตรงนี้จะโค้งแคบๆหน่อย สองโค้งติดกัน ครับ ตรงไปเพื่อจะไปออกถนน340ด้านขวามือก็เป็นคลังโลตัสโกเฟสนะครับ เป็นของมินิโลตัสนะ โลตัสเล็กพูดง่ายๆตรงไปติดกันก็เป็นคลังของ ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วลอดซุ้มออกไป ไปถนน สุพรรณบุรีบางบัวทองหรือถนน340นะครับ วันนี้เราก็เลี้ยวเข้าไปถนน ยังไม่เรียบร้อยนะกำลังก่อสร้างอยู่ ก็เลี้ยวเข้าไปเพื่อจะ ไป บรรจุแก๊ส ของปตท.นะครับ ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งแล้วก็อันนี้เสร็จแล้ว ก็กำลังจะออก ไปนะครับ ก็ระมัดระวังหน่อยรถ มันมองไม่ค่อยเห็น ก็วิ่งบนถนนที่สร้างแต่ว่ายังไม่เปิดเป็นทางการ วิ่งไปเรื่อยๆ ก็ผ่านซอยสุเหร่า ซอยสและนะ ซอยเจริญสุขวิทยาอันนี้ก็เปิดให้วิ่งได้แล้วผ่านได้ยาวไม่ต้องเข้า หลักแต่ตรงนี้เราต้องระวังนิดนึง ครับมีรถจอดข้างทางด้วย แล้วก็เลี้ยว เข้าปั๊มบางจากเพื่อ เติมน้ำมันซื้อน้ำมัน นะครับ ก็เหมือนโปรโมชั่นเหมือนเดิมครับ ซื้อ เติม900ได้น้ำดื่ม 1,500 ซีซี 2 ขวด กลับออกไปที่ถนนเส้นเดิมผ่านซอยอำเภออูทอง ก็ตรงไปเรื่อยๆ ก็ทะลุได้อีกนะตอนนี้ก็เปิดให้วิ่งได้ ผ่านโรงแว่น แล้วก็เลี้ยวเข้าไปฟาร์มไข่ เกษมชัยฟาร์มนะครับซึ่งเราได้จอง ไข่เอาไว้แล้ว นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ออกมา เข้าสู่ถนนชั่วคราวเหมือนเดิมนะรถมันวิ่งเร็วครับต้องระวัง เขา ยังไม่เปิดเป็นทางการ ก็ ออกจากทางเบี่ยงเข้าเส้นหลักครับ ถนน สุพรรณบุรีบางบัวทอง ก็ วิ่งไปเรื่อยๆ ข้างหน้าจะเป็นยูเทิร์น มีสะพานลอยข้าม ตรงไปก็ จะถึง ตรงนี้จะมีทางขรุขระแล้วเราหลบหลุมหน่อยหนึ่ง ครับเป็นทางแยกนะ ถ้า เนี่ยเราจะแยกไปทางเส้นถนน345 345ถ้าตรงไปด้านนู้นก็ไป sombat บุรีหรือไป ตลาดบางบัวทอง นี่เราก็วิ่งไปบนถนน345นะนี่กำลังมีการก่อสร้าง ครับสร้างตลอดเวลาแถวนี้ สร้างไม่เสร็จสร้างเรื่อยๆขยายว่าความเจริญมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ นี่เราก็แซงซ้ายเพราะโดนรถแช่ขวา รถช้าได้ขับแช่ขวาแล้วเราเอามาด้านซ้าย นี่ก็ มาถึง ใกล้จะถึงซอยที่เราต้องการแล้วครับ เราเลี้ยวเข้าซอย วัดลำโพครับเข้าตรงนี้ ครับ นี่ครับเข้าซอยวัดลำโพ ทางนั้นมี สนามฟุตซอลนะเป็นของเอกชน วิ่งไปเรื่อยๆครับ ข้างหน้าจะเป็นวัดลำโพครับ จะเป็นโค้งนิดหนึ่ง โค้งวัดลำโพ นะครับมีโรงเรียนวัดลำโพก็อยู่ติดกันครับมีรั้ว โรงเรียนวัดลำโพ แล้วตรงไปเรื่อยๆลำโพซอยแถวนี้ก็จะเป็นซอย1ซอย2ประมาณนั้น แล้วก็วิ่งมาขับมาเรื่อยๆครับ นี่มาจอดตรงนี้ครับ เพื่อจะ ซื้อร้าน ข้าวมันไก่ใบตอง ซื้อเสร็จแล้วก็ขับออกมา เข้าถนน ลำโพนะ ก็ผ่าน ซอยลำโพช่วงนี้จะเป็นเลขตัวเดียวหมดนะครับ1 ถึง 10นะ เป็นเลขให้1 ถึง 9นะจะเป็นเลขตัวเดียว แล้วเราก็ถึงถนนหมายเลข9ถนนวงแหวนตะวันตกนะ วงแหวนรอบนอกตะวันตก บางปะอิน บางบัวทองนะครับ หรือถนนกาญจนาภิเษก ก็ใช้ความเร็วได้ พยายามชิดซ้ายเพื่อจะ เข้าไป ทางเส้น เพื่อลอดใต้สะพานเข้าเส้นทางลัดไป หมู่7ลำโพงครับ ลอดใต้สะพาน นี่ก็เข้าถนนโครงการแล้วหมู่7หมู่8ลำโพนะครับ จะมีโค้งหลายโค้งหน่อยนะช่วงนี้ ต้องระมัดระวัง รถที่สวนมา เส้นนี้ยาวประมาณ 3-4 กิโลประมาณนี้ ถึงวัดสามงาม ช่วงนี้วัดสามงามก็รู้สึกจะปิด ไม่ให้ผ่านนะเพราะวางท่อระบายน้ำ เหมือนกับของเราที่ช่วงที่ผ่านมา นี่ก็มาถึง เลยซอย21มาแล้วนะซอย21นี่ก็เลยทางลัดที่จะไปซอย25โรงงานเยอะหน่อยนะสองข้างทางช่วงนี้ รถโรงงานออกมารถใหญ่ เป็นแหล่งโรงงานเลยแถวนี้ แล้วก็มาถึงโรงเรียนเจริญรัตน์อุปถัมภ์ บ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่7ตรงไปเรื่อยๆครับ ด้านขวามือก็จะเป็นทุ่งนาทั้งหมดนะ ยังทำนากันอยู่นะช่วงนี้ เนี่ย รถพ่วงก็เลี้ยวเข้าไปทางซอยอำเภอ เราก็ตรงไป ถึงจุดหมาย ด้านขวามือสวนทุเรียน ถึงจุดหมายแล้วครับ